จริงครับ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
จริงจ้า
จริงจ้า
จริงค่ะ แล้วจะบอกว่าต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ สุภาพร ศรีสมเภา ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลชุมตาบงค่ะ ส่วนใหญ่สมาชิกสตรีของเราเนี่ยจะต้องทำงานหารายได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัว ปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเขาคือเงินทุนประกอบอาชีพ บางคนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา พอถึงเวลาส่งใช้ก็จะปวดหัวเครียดเพราะส่งเงินไม่ทัน เราในฐานะประธานสตรีก็คิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ ให้สมาชิกสตรีของเรา เข้าถึงแหล่งทุนที่ดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมา เวลาส่งเงินใช้ก็ไม่ต้องปวดหัว เรียกว่ามีหนี้อย่างมีสุข
นั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย
โดยลำดับแรกเราประชาสัมพันธ์ให้สตรีสมัครเป็นสมาชิกเพื่อให้เขาได้เข้าถึงแหล่งทุนก่อนถ้าใครไม่อยากกู้ก็เข้าร่วมพัฒนาตนเอง
สมัครเป็นสมาชิก กองทุนบทบาทสตรีหรือยัง อ่าเดี๋ยวฉันจะบอกนะเนี่ยเธอตามขั้นตอนนะ
ผ่านโครงการงบอุดหนุนได้ และเราจะเป็นที่ปรึกษาการเขียนโครงการให้กับสมาชิกที่กู้เงิน โดยทุกโครงการที่ยื่นกู้เราจะประสานกับคณะอนุอำเภอ และอาสาสมัครหมู่บ้าน ลงพื้นที่ไปดูกลุ่มก่อนค่ะ ว่าเขาทำจริงไหม มีความพร้อมไหม แค่ไหน มีตลาดหรือยัง กำหนดส่ง หก เดือน ผลผลิตจะออกทันไหม มีแผนการออมเงินก่อนถึงกำหนดส่งไหม เราดูแม้กระทั่งรายละเอียดโครงการว่าอันไหนซื้อได้ อันไหนซื้อไม่ได้ เปิดราคากลางของจังหวัดเทียบเลยค่ะ ถ้าเกี่ยวข้องกับด้านปศุสัตว์หรือเกษตร ก็จะประสานปศุสัตว์อำเภอ เกษตรอำเภอ ที่เป็นคณะอนุอำเภอ ให้คำแนะนำเพื่อให้โครงการที่เสนอครบถ้วนสมบูรณ์ หรือแม้แต่ตอนที่สมาชิกได้เงินมาแล้ว เราก็ติดตามอย่างสม่ำเสมอ โดยให้อาสาสมัครหมู่บ้าน ช่วยสอดส่องดูแล ว่าเขายังทำอยู่ไหม และก็ประสานกับคณะอนุอำเภอ ลงไปติดตามเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ทิ้งเขา แล้วเรามีการติดตามอย่างจริงจัง ไม่ใช่ว่าสนับสนุนให้เขากู้เป็นหนี้แล้วปล่อย พอถึงเวลากำหนดชำระก็จะไปตามเก็บหนี้ เขาก็จะเกิดความเครียด แล้วก็หลบหน้าเรา เผลอๆจะพาเราอีกว่าเป็นเพราะเราที่ให้เขากู้ และเมื่อถึงกำหนดชำระก่อนถึงสักหนึ่งเดือน
วันละสี่พัน โอ้ยอย่างนี้ก็
เราก็จะประสานคณะอนุอำเภอลงไปติดตาม
อย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการส่งหนี้ละสิเนี่ย
ถามไถ่เขาเรียกว่าเตือนใกล้ถึงกำหนดแล้วนะ
ไม่ต้อง ห่วงเลยใช่ไหม
เตรียมเงินไว้หรือยัง มีปัญหาไหม จะส่งเงินให้เราได้ไหม
เอาสิใกล้ถึงกำหนดส่งแล้วอย่าให้เสียเครดิตนะ
เงินที่ให้ออมกันไว้ยังออมกันอยู่หรือเปล่า อย่าผิดนัดนะเสียค่าปรับ
จ้าเพราะว่าเราเป็นลูกหนี้ที่ดี
และจะเสียประวัติด้วย
เนาะ
เราต้องรักษาเครดิตเรานะ เราทำแบบนี้ตลอดกับทุกโครงการ จึงทำให้ชุมตาบงไม่มีหนี้เสียเลย และเป็นอำเภอเดียวของจังหวัดนครสวรรค์ที่ไม่มีหนี้ค้างชำระ ส่วนปัจจัยแห่งความสำเร็จ คือ ใส่ใจ ประสานสม่ำเสมอ ใส่ใจเนี่ยหมายถึง เราเอาใจใส่กับงานและความรับผิดชอบของเรา รวมไปถึงการดูแลสมาชิกทั้งที่เป็นหนี้และไม่เป็นหนี้ ให้เขามีความเข้มแข็ง ส่วนคำว่าประสานเนี่ยหมายถึง เราเป็นตัวกลางประสานงาน ระหว่างอำเภอกับอาสาสมัครหมู่บ้าน ทั้งเรื่องการติดตาม การจัดทำโครงการ เพื่อให้งานประสบผลสำเร็จ สม่ำเสมอหมายถึงทุกครั้งที่เราทำงาน เราจะประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมเยียนสมาชิก หรือทำโครงการงบอุดหนุน หรือแม้แต่โครงการของกลุ่มสตรี เราก็จะประชาสัมพันธ์ ซึ่งนอกจากเป็นการยกย่องเชิดชูสตรีแล้ว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์งานกองทุนสตรีให้ทุกคนได้รับรู้ด้วยค่ะ
สตรีชุมตาบงมีหนี้อย่างมีสุขจ้า